สภ.พย อ๋อแต่เขาปรับนี่เหรอ ชำระเงิน ครับ ปรับนี่ครับ อ๋อนี่ไปปรับนี่เลย ปรับนี่ นี่เขาปรับนี่แล้วครับข้างใน
ความแน่วแน่แก้ไขใน ตัววัดเนี่ย
ตั้งบ่อยครับที่นี่ตั้งบ่อย
ประตูซะแล้ว
อ้าวเมื่อกี้ยังเปิดประตูเลย
เมื่อกี้เปิดเลยอ่ะ
ปิดซะแล้ว
จุดชำระค่าปรับ ขาขึ้นนครสวรรค์
ที่ยังเปิดประตูเลย เขาอยากจะคุยกับเรามั้ง
สิ่งที่ต้องนำมาด้วยหนึ่งใบสั่งสองใบอนุญาตขับขี่หรือบัตรประชาชนสาม
นี่ยังเปิดประตูอยู่เลย
ค่าปรับตามจำนวนที่ระบุในใบสั่ง เฮ้ยระบุไปจำนวนค่าปรับในใบสั่งได้เหรอ
อ่า
ไม่ได้นะ
อ่านี่รายละเอียดนะครับเนี่ย แปะไว้รายละเอียดเลย
มีประชาชนเดินมาจ่ายค่าปรับนะครับ
ใช่ เราจะไม่อย่างครับปรับนี่ใบสั่งนี่เต็มเลยนะข้างในเนี่ย
รอดูรอ
ข้างในนี่เต็มเลยเนี่ย
ค่าปรับจราจร
ข้างในครับปรับไปบ้างเห็นใบสั่งไหม
รออยู่ ที่เปิดประตูอยู่
คิดเปิดประตูอยู่ปิดไปแล้ว
พอผมเดินมาปิดประตูเลย
ทางหลวงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางหลวง เป็นของพญา
สัพพยาอ่าเออนี่สถานีกลางสัพพยา
สายเอเชีย ตั้งด่านจับความเร็ว นะครับอันนี้ตั้งด่านจับความเร็วเฉพาะนะ แล้วก็ป้อมนี้จะเป็นประจำเลยนะครับถ้าใครจำได้
ป้อมนี้ประจำ
แต่ไปดูกันดูการ
สภ.สัพพยา ป้อมนี้คือค่าปรับชำระยี่เลยนะครับ
อันนี้ใครเป็นคนที่ชำระค่าปรับ
รถใครเนี่ย ป้าย ป้ายติดอยู่ ไปดูครับ เราเดินไปดู วันนี้ตั้งฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับสภ.สัพพยา ดูต่อครับ
ผู้มอเตอร์ไซค์สามล้อ ทุกวันแล้วทุกวัน
นี่เขาขาเข้ากรุงเทพขาเข้ากรุงเทพนะครับ
ดูที่เรา
กองคนเก่าครับ
สวัสดีครับ เฉพาะผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นโอ้ผมเข้าไม่ได้จริงงั้นอ่ะ
อ่า
เข้าได้ไหมไม่ได้เนาะ
ครับผม ไม่ครับ
นี่ครับ
ผมก็ถ่ายมาเฉย พอดีเห็นประชาชนถือถือใบสั่งไปนู่นอ่ะ
ครับ
แล้วตรงนู้นมันเขียนว่าชำระค่าปรับ เดินไปดูว่าไอ้ใครที่นั่งอยู่ข้างในดันปิดประตูใส่ผมทั้งนั้น <laughs> น่าแปลกเนาะ
ท่านรองผู้กำกับครับอยู่
นั่นน่ะดิ ขนาดรองผู้กำกับอยู่ยังปิดประตูใส่ผมเลยน่าแปลกมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาคุยกับผม
ตายตาย จริงๆขนาดรอง
มา
ขนาดรองผู้กำกับอยู่เนี่ย
ทีมเดียวกันป่ะครับคนนั้นทีมเดียวกันไหม
อ๋อนั่นอันบรรณาธิการข่าวเป็นนักข่าวสืบสวนอาชญากรรม
นักข่าว
เดี๋ยวเชิญมาฝั่งนี้ดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฝั่งนั้นก็ได้พี่ ฝั่งนี้
ดูวิธีการปฏิบัติหน้าที่ของ
พยายาม
จราจรสภ.สัพยา
จราจรเอ่อสสพสัพยาเนี่ย
ขยันครับ
มีมีจ่าคนนี้นะเขาบอกว่ามีหน้าที่ตั้งด่านอย่างเดียว ของสัพยาเนี่ยนะ
เยี่ยมชมก่อนครับเยี่ยมชม
วันวันจริงๆไม่ต้องทำอะไรอะตั้งด่านอย่างเดียวเขาบอกผมมา
สมุดคนละเล่มคนละเล่มนะครับ
ก็น่าจะจริงนะเพราะว่าประชาชนร้องเรียนไปเกือบทุกวันนะครับตรงนี้จะตั้งด่านจับความเร็วอย่างเดียว
สมุดคนละเล่ม จับความเร็วอย่างเดียวครับทุกวันสมุดคนละเล่มเลย
ไม่มีอะไรมากครับตั้งด่านจับความเร็วตั้งด่านจับความเร็ววันๆนะครับวันนึงไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ตั้งขาไม่ตั้งขาขึ้นก็ขาล่องสลับกันไปซ้ายขวาซ้ายขวาวนไปวนมา เขาเขียนว่าผู้ไม่เกี่ยวข้อง
ห้ามเข้า
ผู้ไม่เกี่ยวข้อง
ตอนนี้เราไม่เข้าเราอยู่ข้างนอก ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ
ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ช่วงเร่งด่วน
สามสิบหกนาที
ครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที
สภ.สัพยาครับ
ไม่ต้องแปลกนะครับว่าทำไม ประชาชนร้องเรียนกันทุกวันนะครับ ก็น่าจะจริง ไม่ตั้งฝั่งนี้ก็จะย้ายไปตั้งฝั่งนู้นมีอยู่สองฝั่งครับตรงนี้เป็นที่ประจำนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ามันจะมีช่วงมันจะมีช่วงอ่าที่เขาไม่ให้วิ่งความเร็วร้อยยี่ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้
ใบสั่งคนละใบคนละใบครับคนละปึกคนละปึกนะ
ฝั่งนี้ก็ อ่าผมไม่รู้ว่ามันถึงตรงไหน
ทีนี้กั้งกั้งฝาฝาเข้ากรุงเทพ
แต่หน้าที่หลักของจราจรสัพยาเนี่ยมีมีมีจ่าคนนึงบอกผมว่า มีหน้าที่มายืนจับความเร็วครับเขามีหน้าที่มายืนจับความเร็ว
ละปึกละปึกนะครับเนี่ยครับ
หกหนึ่งสาม น่าจะเป็นคนนี้หรอมั้ง อ๋ออันนี้ทำไมเป็นสภ.เขาแก้ว ในหมวกทำไมเป็นสัพยา
เออไอ้นี่สภ.เขาแก้วเออรถกระสอบขอสอเขาแก้วอันนี้
เนี่ย รถก็สภ.เขาแก้ว ไอ้ตรงไหนก็สภ.เขาแก้ว
เออ
อันนั้นหมวกเป็นของสัพยา สงสัยน่าจะเป็นการร่วมบูรณาการจับนะครับ
หน้าสองสนล่ะ
เป็นการร่วม
สภ
บูรณาการในการจับ
อันนี้สภเขาแก้วแล้วเนี่ยรถคันนี้ หน้าสองสภครับ อ่าเดินดูครับบรรยากาศไปก่อนนะครับ
เอาป้ายไปอย่างดีเลยนะมีเขตปฏิบัติหน้าที่
มีป้ายไว้นะครับเขตปฏิบัติหน้าที่ห้ามเข้านะครับอันนี้เราไม่เข้านะอยู่ข้างนอก นู่นครับยาวไปนู่นเลยครับ ผมว่าน่าจะมีสเกลอยู่ข้างหน้าครับเพราะเขาดูในโทรศัพท์อยู่นะ เนี่ยไปสั่งคนละปึกคนละปึกก็ยืนรอแล้วครับ หน้ามีสเกลอยู่ข้างหน้า
หมุดรถคอยขีดรถว่า รถคันไหนเรียกคันไหนไม่เรียกให้ดู
ใช่ใช่จะมีสมุดรถคอยบอกอยู่ แล้วก็มีสเกลอยู่ข้างหน้าว่าวิ่งเร็วความเร็วเท่าไหร่ ผมก็เปิดโทรศัพท์ดูอยู่ ประกาศไปก่อนครับ นี่นะครับ พอปุ๊บเรียกครับเข้าเข้าขวาเลยนะครับ เดี๋ยวไม่สั่งข้างหน้าครับ คนนี้คอยบอกครับเป็น ฝั่งนู้นคือสเกลบอก ฝั่งนี้คือดักรถ พอเจอแล้วดักรถเข้าขวาเลยครับ แล้วเราไปดูสเกลหน้าหน่อยครับสภ.สัพยา น่าจะร่วมกับสภ.เขาแก้วหรอครับ ตอนนี้สเกลบอกครับนี่ เปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ เพิ่งเปิดกล้องครับ
บอกกันงานไม่ไปจับกล้องแหมเวลาเดินมาแล้วก็ไปจับกล้อง ทำอะไรให้มันโปร่งใสหน่อยครับ
ปิดไอ้โม่งใส่แว่นอีก
แหมพอผมเดินมาทำไมเปิดกล้องอยู่ body cam
โน่น
แล้วไปนมตั้งนานทำไมไม่เปิด
โอ้ นะครับอยู่ข้างหน้าไม่เปิดเราเดินมาเปิดกล้อง
ภาษีหกสี่
อ้าว
ภาษีหกสี่นะ
คันนี้ภาษีหกสี่นะครับรถตำรวจด้วย
แปดกันยายน
นี่เสื้อตำรวจเนี่ยข้างใน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เห็นไหมเราเห็นไหม สามดาวด้วยกอง
แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
นี่ครับรถตัวเองเป็นไง
รถทะเบียนนี่
นี่เห็นหรือยังเนี่ย
ทะเบียนลงลายด้วย
หกสี่
เป็นภาพเทพ
อันนี้รถใครครับเนี่ย
เสื้อผู้กองครับ
เนี่ยเรียบกองด้วยครับงามไส้แล้วครับ
เสื้อผู้กองอยู่ในรถ
อยากจับประชาชนและรถตัวเองเนี่ยพศหกสี่ครับ
ร้อยตำรวจเอก
เนี่ยดาวอะครับ
ยุทธศิลป์
เป็นไงครับ
ร้อยตำรวจเอกยุทธศิลป์วรรณศิลป์ ร้อยตำรวจเอกยุทธศิลป์วรรณศิลป์
เป็นไงครับ
เสื้อสามดาวห้อยอยู่ในรถ
ป้ายมังกรพศหกสี่อะครับ รถตำรวจชัวร์ครับเสื้ออยู่ข้างใน
เสื้อร้อยตำรวจเอก
เนี่ยครับไม่เห็นนะครับยืนอยู่เนี่ย ทะเบียนไม่มีป้ายมังกรขาด เนี่ยตำรวจอยู่ใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยนี่นี่รถรถนี่รถภาษีอยู่นี่ เป็นไงครับ อ่าท่าน
จอดอยู่หน้าด่าน
อยู่หน้าด่านแท้ๆจอดอยู่หน้าด่านนะครับเนี่ย
จอดอยู่หน้าด่าน
นี่จอดอยู่หน้าด่านหน้าเลยนี่
จอดอยู่หน้าด่านภาษีหกสี่ปีนี้หกหก แสดงว่าขี่มาสองปีไม่เคยมีใครจับสักคน
อ่า
เพราะเป็นรถผู้กอง
จับได้ไงเสื้อห้อยอยู่เนี่ยใครกล้าจับอะรถกองเนี่ยผมถามหน่อยเนี่ย
รถผู้กองแท้ๆนะครับเนี่ย
เนี่ย
แต่ขี่มาปฏิบัติหน้าที่หน้าด่านโอ้ยมาจับประชาชน
เสื้อห้อยอยู่เนี่ยโชว์อยู่เนี่ย
อายไหมท่าน
อายไหมครับ เนี่ยมายืนหาความผิดประชาชนเนี่ยรถตัวเองจอดอยู่หน้าด่านไม่มีใครจับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คืออะไรครับ เนี่ยยืนดักหาความผิดประชาชนนะครับนี่อ่ะนี่ อ่ารถเนี่ยผู้กองเนี่ย ใครขี่มาครับ
ตำรวจนะ
อย่าบอกว่าวินบินมานะครับรถบินมาไม่ได้นะ
สามดาวเต็มบ้างเลย
เนี่ยสามดาวเลยครับ ปลายเชือกมีพบ
ยุทธศิลป์วรรณศิลป์
เนี่ย
สามดาว เต็มบ้างเลย
สามดาวแล้วครับเนี่ย เนี่ยดูครับ
โอ้ยมีซองมีซองมีกระเป๋า
เห็นไหม จ่าจ่าครับเนี่ย
ที่มายืนอยู่ทะเลาะเนี่ย
อ้าวครับออกไปสั่งเลยครับ
ภาษีหกสี่ แต่พากันขี่มายืนจับประชาชนโอ้ยไม่อายหรอกเว้ย
เนี่ย
ไม่ต้องอายนะครับ
อายไหมครับยืนจับจับประชาชนเนี่ยกับรถตัวเองเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถพวกตัวเองอยู่เนี่ย
อายไม่อายครับ ยอด ยุทธศิลป์วรรณศิลป์
คืออะไรครับ
อีซูซุมิวเซเว่น
เป็นไงครับ ความผิดตัวเองไม่มีใครเห็นหรอกครับ แต่ความผิดชาวบ้านเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ให้ดูทีเดี๋ยวหาว่าผมโกหกอีก แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เนี่ยครับอายประชาชนไหมครับออกไปเนี่ยภาพออกไปเนี่ย
มีใบนี้ใบเดียว
ผมถามหน่อย
ยุทธศิลป์วรรณศิลป์ร้อยตำรวจเอกเสื้อตำรวจห้อยในรถเนี่ย
เนี่ย งามเลยครับ ยืนหาเนี่ยความผิดประชาชนเนี่ยครับเรียกเข้าไปเรียกเข้าไปเนี่ยแต่เนี่ยอยู่หน้าด่านเนี่ยแล้วอยู่หน้าใกล้ใกล้คนเรียกด้วยเนี่ย
เพราะนี้ผมมาถามแล้ว รถจากคนนี้ที่บอกว่ามี
วันนี้ตั้งฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ
หน้าที่ของตำรวจจราจรที่นี่เขาทำอะไรบ้างตอบแบบเต็มปากมากนั่นก็คือ
รถตัวเองอ่ะไม่เห็นนะครับรถประชาชนนี่เรียกเข้าเรียกเข้าเห็นไหมครับเนี่ยครับ แต่รถหน้าด่านตัวเองยืนจอดอยู่นะครับ ตั้งแต่หกสี่อ่ะบ้านกลมอ่ะ
หกหนึ่งสามมีการถือโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายด้วยนะ
อ่าพี่หนุ่ม ไปดูคันนู้นเนี่ยโอ้โหได้เซอร์ไพรส์เลย คันนู้นเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยไปดูเนี่ยสามดาวกอง
รถผู้กองภาษีตั้งแต่หกสี่ดูมาจอดอยู่หน้าด่านเพลิน
เซอร์ไพรส์เลยน่ะ เป็นไงครับ
นั่งไลฟ์ไปก่อนโทรศัพท์พูดอะไรไปด้วย
อ่าดูบรรยากาศไปนะครับ เนี่ยรถตัวเองครับนู่นหน้าด่านจอดอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้โหที่ไปกดล็อก
เป็นไรนี่
กดใครกดล็อกรถ
อ๋อไปล็อกมันเหรอ
อืม
เราต้องไลฟ์ใหม่ กดล็อก
มันไปล็อกได้ยังไงวะ
เร็วเลยหรือเปล่า อ่าดูไปนะครับ อันนี้น่าจะบูชาสองสอนอนะ เขาแก้วสภเขาแก้วกับสภเขาพญา เนี่ยครับ หรือใบสั่งคนละใบคนละใบครับ โอ้
และเรื่องเป็นจุดตัดความมี
ใบสั่งคนละใบคนละใบครับเรียกรถ ดูบรรยากาศไปนะครับ รถผู้กองภาษีขาดนะครับ ป้ายกรมปีหกสี่อ่ะ
พาไปพาไปดูรถคันเมื่อกี้นะครับ พอดีเมื่อกี้
นะครับ ใส่แว่นตาปิดหน้าปิดตาอีก โอ้สเกลใส่แว่นตาปิดหน้าปิดตามองไม่เห็นเลย
ก่อน
เส้นนี้ดังอยู่ครับเนี่ยป้อมสภ.สรรพยาเนี่ย
แต่ตอนนี้กลายเป็นที่ทำงานของจราจร พามาดูรถที่เอามาปฏิบัติหน้าที่ เอารถที่มายืนดักจับประชาชน เอามีปากกา มีสมุด มีวอหนึ่งอันนะครับ
มีครบอะครับ
กล้อง body cam เพิ่งมาเปิดตอนที่ผมเดินมาหาเมื่อกี้
ใช่ มีสเกลหน้าคอยบอกอยู่นะใครมาความเร็ว
แล้วก็มีคนนั่งจับความเร็วตรงนี้
จะมีวอบอกอยู่ ใช่จะมีสเกลบอกเลยนะครับนู้นข้างหน้านู่นเลยแล้วก็วอมานี่
ดูทะเบียนรถดูทะเบียนรถ
เขียน
ทะเบียนรถคันนี้ไว้
เขียนทะเบียนรถ พอเปลี่ยนทะเบียนรถเสร็จจะวอบอกไปข้างหน้านู่นให้ให้ให้เข้าเรียกเข้าขวา แต่รถพวกเองไม่รู้ครับ งงใจครับเนี่ย ผมไหนใครกล้าจับอะครับเนี่ยเสื้อเนี่ยกองสามดาวแฝงอยู่เนี่ย
ปีนี้มันปีหกหกแล้ว แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เนี่ยมีใครกล้าไหมครับ
ผ่านมาแล้วสองปี
ผ่านมาสองปีแล้วอะ
ผ่านมาแล้ว ไม่ต้องถามนะว่ารถใครเดี๋ยวผมซูมให้ดู
เนี่ย หาว่าโกหกชัดๆเนี่ย
อันนี้คงไม่ใช่เสื้อชาวบ้านนะครับนี่เสื้อที่เห็นนี่ไม่ใช่เสื้อชาวบ้านนะ
เนี่ย หกสี่ไหมครับกี่ปีแล้วอะสองปี
นี่เสื้อที่เห็นข้างในรถนี่ไม่ใช่เสื้อชาวบ้านนะ
นี่สองปีนะ ไม่มีเลยเนี่ยมีที่ไหนอ่ะ
ดูข้างใน
เนี่ยไม่มีสักกันเลย อ่า เนี่ยมี
ยุทธศิลป์วรรณศิลป์
เนี่ยไม่มีเลยครับเนี่ยอ่ะ
สามดาวเต็มบ่าเอสามดาวเต็มบ่า
มีเนี่ยเสื้อเนี่ย
ยุทธศิลป์วรรณศิลป์
เนี่ยสามดาวเนี่ยชัดๆเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย
เต็มๆก็คือ ร้อยตำรวจเอกยุทธศิลป์วรรณศิลป์
นี่จ่านี่เจ้าที่ดีอยู่นี่คนหนึ่งมองมองไม่เห็น
น่าจะเป็นคนนี้แหละน่าจะเป็นคนนี้แหละ
นั่นเลยนี่คนนี้นี่มองไม่เห็นครับ
ที่ยืนห่างจากรถคันนี้ไม่ถึงสิบเมตร
ปิดหน้าเนี่ย ปิดหน้าปิดตาใส่แว่นเนี่ยมองเห็นไหมอ่ะครับเนี่ย
แต่รถคันนี้เป็นของตำรวจ
เดี๋ยวดูเลย
ภาษีปีหกสี่
เนี่ยปิดหน้าปิดตาเนี่ยมองเห็นไหมครับใส่แว่นเนี่ยอ่ะ
ภาษีปีหกสี่แต่มายืนจับประชาชน
เนี่ย
นี่แหละครับคือการปฏิบัติหน้าที่
ใส่แว่นปิดหน้าปิดตาหมดเลย
การปฏิบัติหน้าที่ที่สุดยอดมาก การเอาเปรียบประชาชนนี่มันของมาอันดับ
แดดก็ไม่มีนะครับ อันนี้มันร่มนะพี่ร่มแล้วนะเนี่ยไม่มีแดดนะ
ประชาชนเขาชำระภาษีถ้าใครไม่ชำระต้องโดนจับปรับ ออกไปสั่ง แต่ท่านขี่รถไม่ชำระภาษีตั้งแต่สองปีที่แล้ว สองปีที่แล้วนะ ปีนี้ปีหกหก
หก
อีกไม่กี่วันจะหกเจ็ด
จะหกเจ็ดแล้วอ่ะจะสามปีแล้วอ่ะจะเข้าสามปีปีใหม่แล้วอ่ะ คือ
เสื้อผู้กอง ยุทธศิลป์วรรณศิลป์
มีชื่อพร้อม
คงไม่ต้องสืบนะครับไม่ต้องถามนะว่ารถใครนะครับ
มีชื่อพร้อมมียศพร้อมอ่ะ
ถามไปก็เท่านั้น โทษ เดินมาเมื่อกี้เพิ่งมาเปิดกล้องให้ดูเมื่อกี้
กล้องก็เพิ่งเปิด บอลลี่ไคมาร่า
อ่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์
อ่าดันหน่อยครับ
การที่เจ้าหน้าที่เอาเปรียบประชาชนช่วยกันกดไลค์กดแชร์
อ่าเนี่ยครับ เอาเปรียบประชาชนมากครับ
ขี่รถมาจับประชาชน นี่ครับ
ประชาชนเสียภาษี
อีซูมิวเซเว่น
แต่ตัวเองนี่ขี่สบายไม่เสียภาษี
ขี่รถมาจับประชาชน แล้วเสื้อตัวเองอยู่ในรถเสื้อตัวเองอยู่ในรถนะ ร้อยตำรวจเอกยุทธศิลป์วรรณศิลป์ เดี๋ยวจะหาว่าผมกล่าวหาอีก โทรศัพท์ผมนี่ดีชัดเจน
ใช่ครับ
ยุทธศิลป์วรรณศิลป์ ชัดกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูเนี่ยครับเนี่ย
เปิดเปิดแฟลชไม่ได้เปิดแฟลชมันสะท้อน
เนี่ย อ่าเปิดแฟลชเป็นซ้อน
นี่สามดาวเต็มบ่าเลย
อ่า
ยุทธศิลป์วรรณศิลป์
โอ้สุดยอดนะ
อยู่ในรถครับ
นี่
อยู่ในรถฝั่งคนขับ
เห็นไหมครับเนี่ย ชื่อนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดูอีกรอบหนึ่งสามดาวเต็มบ่าเลยครับเนี่ยดาวเห็นไหมเนี่ยดาวเรียงกันเลย เนี่ยครับ จะเอาเปรียบประชาชนได้ไงครับ
เปิดมาที่หัวหน้าปกป้อง
เอาเปรียบประชาชนนะครับวสิบสี่แล้วครับ
กับประชาชน
เนี่ยครับวสิบสี่แล้วครับ
แล้วรถคันนี้ขี่มาจาก
เอาเปรียบประชาชนนะครับ ขายรถตัวเองเอาเนี่ยเอามาจอดหน้าด่านนะครับ
รถของผู้กองนะ
ทำได้ครับ รถก็คงไม่บินมาครับก็ไม่มีใครขับมาเนี่ยก็มีคนขับมา โอ้ เนี่ยครับ ปิดหน้าใส่แว่นครับมองไม่เห็นเลยครับ น่าจะผู้กองคนนี้เปล่าไม่รู้สามดาวผมไม่แน่ใจนะว่ารถคันนี้เปล่ากะกะขั้นเป็นสามดาวอ่ะ
ยุทธศิลป์วรรณศิลป์น่าจะเป็นคนนี้แหละนี่นี่
นี่นี่นี่รถรถขั้นเนี่ยขั้นมาเขียนไม่สักหน่อยสิ เนี่ยน่าจะเป็นรถขั้นเนี่ยแหละอันเนี้ย
ท่านใช้รถแบบไม่อายชาวบ้านกันเลยอ่ะ
เนี่ยแหละคนเนี้ยแหละน่าชัวร์เลยเนี่ยคนเนี้ยแล้วล่ะ
ภาษีจ่ายตั้งแต่ปีหกสี่ แต่ขี่มา
เนี่ยผู้กองวรศิลป์ใช่แล้วล่ะคนเนี้ย อ่าดันดันกันไปดูครับ
ได้แล้ว
เนี่ยนะรถขั้นแน่เลยนี่ใช่ใช่เลยนี่วรศิลป์ใช่เลย
วสิบสี่วเอ็มเอชั่วโมงเร่งด่วนการจราจรติดขัด
ใช่ใช่ใช่
เป็นการระบายรถครับ
เนี่ยแหละคนนี้แหละวรศิลป์
เออน่าจะใช่น่าจะใช่
สามดาวใช่เลย
ใช่คนนี้แหละดิยุทธศิลป์วันนั้น
ชัวร์ชัวร์ เนี่ยแหละวรศิลป์
แต่ถามคงไม่ตอบดูจากการเดินแล้วคงพ่อเราถามคงไม่ตอบ
จอบไม่ไงปิดหน้าปิดตาปิดปากหมดเลย ใส่แว่นปิดหน้าปิดตา แล้วมองเห็นไหมล่ะ
นี่ผู้กองนะนี่ยศผู้กองนะ
เนี่ยนะผู้กองนะครับตรงนั้นนะครับ
คนนี้เป็นคนที่ยืนอยู่หน้าด่าน
นี่อยู่หน้าด่านวอวอด่านเนี่ยนะ
ยืนอยู่หน้าด่านแล้วก็มองบอกที่ฝั่งนู้นดูดูดูฝั่งนู้นเกาะกลุ่มกันอยู่ห้าหกคนอยู่นะครับ
ชื่อวรรณศิลป์น่ะ
โน่นเกาะกลุ่มกันอยู่ห้าหกคนนู่น
โอ้ วอสิบสี่แล้วครับ
แล้วที่สำคัญนะครับที่สำคัญนู่นข้างหน้านู้นนู่นข้างหน้านู้นนะครับ เขียนป้ายไว้ว่าเปรียบเทียบปรับนู่นข้างหน้านู้นเขียนป้ายไว้เปรียบเทียบปรับนะครับ
ใช่เปรียบเทียบปรับนะครับ
พวกผมเดินไปเมื่อกี้กำลังมีคนไปปรับสองคน แต่พอผมเดินไปถึงปิดห้องเปรียบเทียบปรับปิดห้องเลยนะครับ
ปิดห้องเลยครับ
ปิดห้องปุ๊บเลย อ่ะ
เนี่ยครับวรรณศิลป์ไหมครับเดี๋ยวดูให้ดูใกล้ๆเด้
โอ้โหตัวจริงเสียงจริงเลยอ่ะ
โอ้นี่ใช่เลยครับนี่นี่วรรณศิลป์ใช่ไหมครับนี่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 
นี่ครับ ท่านไม่อายเลยครับขี่รถไม่ชำระภาษีสองปี แต่เอามาจับประชาช้น
โอ สุดยอดครับนี่ครับวรศิลป์เจอแล้วครับผมหาตั้งนาน
นี่ระดับผู้กองนะครับเนี่ย ระดับผู้กองนะครับ
กองนะเนี่ย
ท่านไม่มีความอายประชาชนเลยครับ
นี่เห็นป่าววรศิลป์ นี่รถกองนี่
แต่มายืนจับประชาชนรถตัวเองภาษีขาดสองปี
วิ่งจับประชาชนน่ะที่อ่ะ
ท่านทำได้ไงครับผู้กอง
โอ้เป็นผมผมอายนะ
ผู้กองทำได้ไงครับ
ผมกลับบ้านนะเป็นผมผมอายเลยนะ ผมไม่อยู่นะ
แล้วนี่ก็รถผู้กอง
เนี่ยครับเอาเปรียบประชาชนนะครับ
เพราะว่าเสื้อผู้กองอยู่ในรถชื่อผู้กองอยู่ในรถ
เนี่ย
เอาเดี๋ยวนี้ผม
ครบชุดเลยครับเสื้อ คนก็อยู่ ทั้งคนทั้งรถเลยครับอยู่ครบหมดเลยนี่ เนี่ยครับประชาชนเนี่ยครับดูไว้นะครับ เอาเปรียบทุกอย่างนะครับ เจ้าหน้าที่อะครับ
เพื่อน
รถตัวเองแท้ๆครับ
มึงดูมึงดูหน่อยว่าไอ้แบบนี้มันควรไหม เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแท้ๆจับประชาชน
เนี่ยขนาดเป็นผู้กองนะสามดาวนะครับ
แต่เอารถไม่ชำระภาษีขี่มาแล้วสองปี มาจอดดักจับประชาชน
เนี่ยครับเราหาความผิดชาวบ้านอ่ะของตัวเองไม่
การมึงเอาไปลงเพจมึงหน่อยนะ
ยังไม่กล้าจับเลยเนี่ยของตัวเองเนี่ย
ว่าแบบนี้ถูกต้องอ่ะมึงมึงมึงถ้ามึงเอาลงไปให้ให้เพจเพื่อนตำรวจมึงดูหน่อย
เนี่ยเอาไปลงนะเพจเพื่อนตำรวจนะเนี่ยเอาคันนี้ไปลงนะจะได้รู้
นะนะพานนะ มึงอย่าสักที่แต่อวยอวยอวยอันไหนผิดมึงก็ว่าผิด ถ้าแบบนี้มึงบอกว่าไม่ผิดแสดงว่ามึงนี่ก็ไม่ใช่คนแล้วนะลุพานนะ
ใช่
ภาษีหมดตั้งแต่ปีหกสี่ แต่ระดับผู้กองขี่มาใช้งานจนถึงปัจจุบันนี้อีกไม่กี่วันปีหกเจ็ด มึงคิดว่าไงนะลุพานมึงคิดว่าทำได้ไหม
เนี่ยครับสภ.เขาแก้ว
นี่ นี่อ่าดูนี่แหละนี่แหละผู้กองเนี่ยเนี่ยเจ้าของรถเลย
นี่ครับเจ้าของรถเดินมาแล้วนี่
เจ้าของรถ เจ้าของรถอีซูมิวเซเว่นสีขาว
น่าจะ
ที่ไม่ชำระภาษีสองปีเต็ม นะครับนี่นะ ปีหกสี่ชัดเจนทะเบียนชัดเจน เสื้อ
ผมอายครับ
ดาวเต็มบ่า
เป็นผมผมอายประชาชนผมยังอายเลยครับ
นะครับ แต่มายืนดักจับประชาชน คือคือมันมันแถมันไถไม่ได้แล้วครับว่าเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยไม่ใช่รถผมรถใครไม่รู้มันแถไม่ได้แล้วครับ
ใช่ เพราะ
จริงๆมันจำนนด้วยหลักฐาน
เสื้อชื่อ อ่าเนี่ยครับขึ้นรถแล้วครับไม่สนใจครับ
นะ นี่จำนนด้วยหลักฐาน
นี่เห็นป่ะนั่น นะฮะขึ้นรถไปแล้วครับแม่
เห็นไหม นี่นี่แหละเจ้าของรถตัวจริง
เนี่ยเจ้าของรถตัวจริง
นะครับ
ตามนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะหาว่าผมกล่าวหา เป็นไง
เป็นไงครับขึ้นรถไปแล้วของจริง
ยุทธศิลป์วรรณศิลป์ ร้อยตำรวจเอก
ผมถือกฎหมายครับผมถือกฎหมายนี่ประชาชนจับได้นี่ครับไปแล้วครับ
เป็นไง ชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนนะครับเนี่ย
เอาอะไรชัดกว่านี้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้
ดังครับ ดังระเบิดครับวันนี้
เรื่องนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะทำหนังสือไปที่ เจรีนะครับเพื่อ เพื่อเพื่อดูว่าการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้มันถูกต้องหรือไม่นะครับ ท่านเป็นถึงผู้กองนะครับ
อืม
แล้วก็มายืนจับประชาชน แต่รถท่านภาษีขาดตั้งแต่ปีหกสี่แล้วขี่มาหน้าด่านด้วยนะ อ่ะผมอยากรู้ว่าทำแบบนี้ถูกหรือไม่นะครับและทำได้หรือไม่อ่ะคอยดูนะครับ แล้วก็ไอ้นฤพานนะครับนฤพานแก้วต่ำตม มึงดูพฤติกรรมตำรวจแบบนี้สมควรที่จะอวยไหม อ่า ทำผิดกฎหมายซะเองตำรวจตัวเองเป็นตำรวจจราจรซะเองแต่ทำผิดกฎหมายซะเองแต่ยังมีหน้ามายืนดักจับประชาชน นฤพาน มึงเอาไปลงเพจเพื่อนตำรวจให้หน่อย เผื่อพวกมึงจะอวยกันเองเออเผื่อมึงจะอวยว่าเฮ้ยเป็นตำรวจทำได้ภาษีขาดก็ขี่ได้ขี่ไปปฏิบัติหน้าที่มึงเอาไปลงในเพจเพื่อนตำรวจให้หน่อยนะนฤพานนะ มึงอย่าไปหาเรื่องแต่คนอื่นเขา พวกมึงเองมึงก็ควรดูแลเนี่ยพวกมึงเองเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกมึงเองทำผิดมึงก็ควรดูแล
อับอายไหมครับ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยมึงมีอ่ามีการเรียกให้เขาเดินไปจ่ายค่าปรับข้างหลังนู่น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 
อืมข้างหลังนู่น
มีอ่ามีป้ายชี้ทางเลยว่าห้องเปรียบเทียบปรับห้องจ่ายค่าปรับ เออ พอประชาชนเดินไปปรับ พอผมเดินไปถึงหน้าห้องปิดประตูคืออะไร แล้วมึงจะปิดทำไมถ้ามึงบอกว่ามึงปรับได้มึงจะปิดทำไม อาณาพันธ์
วสิบสี่ไปแล้วครับวสิบสี่ครับ อยู่ได้ไงครับป้ายภาษีไม่ติดอ่ะพวกตัวเองครับ
ฮะ ใครที่คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับ
อ่าใช่ครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะ
เราไม่ได้มีเจตนามาให้ร้ายหรือว่ามากล่าวร้ายเจ้าหน้าที่นะครับเรามานำเสนอถึงวิธีการปฏิบัติที่มันจะ อาจมันอาจจะ เอาเปรียบประชาชน หรืออาจจะไม่ถูกต้อง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างให้ประชาชนเป็นคนตัดสินนะครับ ให้สื่อโซเชียลเป็นคนตัดสินนะครับนู่นไปแล้วไอ้ฟอร์ดสี่ประตูนู่นน่าจะเป็นระดับสารวัตรละนู่น
อ่า ปลอดไปแล้วครับ
นู่น นั่นแหละครับ ไอ้ฟอร์ดคันนั้นแหละที่จอดอยู่หน้าห้องเปรียบเทียบปรับ
ใช่ใช่
พอผมไปแล้วปิดห้องเลย ฟอร์ดคันนี้จอด
เขาเข้ามาเปรียบเทียบปรับอยู่เลยพอเราก็เดินเข้าไปปิดประตูปักเลย เนี่ยครับ รถเขาเองเป็นไงครับ เนี่ยละผมนำเสนอให้เห็นเห็นเลยครับ พวกเองไม่จับอะครับ จอดอยู่หน้าด่านนะครับ เรียกจับประชาชนประชาชนเนี่ยแหละ ออกไปสั่งประชาชนอ่ะก็เองเนี่ยสองปีสามปีรถ ไม่ติดแผ่นป้ายอ่ะ เนี่ยครับ ถ้าไม่มีพวกผมนำเสนออ่ะพวกพี่จะรู้ไหมอ่ะสมาชิกจะรู้ไหมอ่ะ ไปมาแล้วครับวอสิบสี่แล้วครับ มีป้ายครับเนี่ยเขตปฏิบัติหน้าที่ ไปครับไปหมดแล้ว ผมผมผมไม่กล้าหรอกผมก็ไม่กล้าไม่กล้ากับปฏิบัติหน้าที่ครับอายครับ รถพวกเองครับภาษีขาด เนี่ยครับไปแล้วครับงั้นแค่นี้ก่อนแล้วครับ
นี่ทางหลวงนะทางหลวงทางสาธารณะ
อ่า
ประชาชน ตามรัฐธรรมนูญ
ใช่
ประชาชนเนี่ย เดินหรือใช้
ใช่
ร่วมกันได้ ไม่มีเกียรติหน้าของใคร
อืม
ไม่มีเกียรติหน้าของใคร
เนี่ยครับ ทำถูกต้องนี่กลัวทำไมครับไม่ต้องกลัวครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ